ทำอะไรกัน ทำอะไรกันอย่างนี้ ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันเอ่ย พาน้องนอนเหรอลูก พาน้องนอน โอ้ พาน้องนอน อันนี้ไม่ได้ขังกรงนะ บ้านเราเป็นลักษณะนี้นะคะ สำหรับที่นอน ที่นอนเด็กๆ โอ้ย ได้ที่นอนเหรอลูก น่ารักกันจังเลย ตาเอ น่ารักจังเลย ทำอะไรกันเนอะ โอ้ ปากมอมมอมในหอมได้ไหม ขอจุ๊บหน่อยได้ไหม จุ๊บ จุ๊บ แมวสีเทานี่เรียกแมวอะไรเนาะ หลายตัวเลย แมวสีเทาๆนี่หลายตัวเลย อ่ะ สีดำๆไหมเนี่ย สีดำๆ สีดำๆ โอ้ แมวสีดำๆ สีดำนำโชค สีดำนำโชค กอดน้องเหรอลูก กอดน้อง หนูกอดน้องเหรอลูก หอมชื่นใจ ชื่นใจจังเลยลูกแม่ ยมหัวกัน หิวไหม แม่ไปชงนมมาให้ หิวไหม ชงนมมาให้เด็กก่อนเด้อ